โอ้โหลุงจะมาย้ายรถอะไรตอนนี้นะคะ รถคันนี้ย้ายยากเลยนะคะดู อันตรายอ่ะเนี่ยเป็นรถสองล้อสอง รถขับเคลื่อนสองล้อมันจะอันตรายนะเพื่อน
動かないわ。
เออยังไม่ตาโฮกะอีอัพได้ว่ะ มาตา ลุงขนหิมะไปขายนะคะเห็นไหมหิมะหลังรถ ไปขายที่ประเทศไทยนะคะ
大変。ホワイトアウトだ。
โอ้โห
普通4本でしょ。これだからここの真ん中はシェアしてやると。
ส่วนมาจะแบบ อันตรายมากเลยค่ะ รถใหญ่รถใหญ่
そしたら死んだっていう話だ。全然怖くないね。あんなセレナなんか病気だわ、あれは。
นี่ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะวันที่23หิมะตกหนักนะคะตอนนี้เราก็กำลังเดินทาง จะไปวัดแห่งหนึ่งนะคะ ท่ามกลางหิมะตกหนักแบบนี้แหละค่ะ เรากำลังมีภารกิจที่จะไปที่วัดแห่งหนึ่งนะคะ วัดแห่งนี้นะก็เราเคยไป ขอไว้นะคะเมื่อ หลายปีที่แล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยว ก็พูดก่อนว่าใครที่เป็นแบบว่าสายไม่ใช่สายนี้นะคะโอ้วิวสวยอะคันเพื่อนเดี๋ยวขอวิวถ่ายวิวก่อนนะ โอ้รถสีแดงแบบเท่อะ มอง เห็นชัดเจนอะ ก็ถ้าเป็นใครเป็นสายแบบเชื่อมั่นในตัวเอง สายแบบไม่ได้ชอบขออะไรเงี้ยก็ ผ่านไปได้ค่ะแต่ว่าการเป็นสายเชื่อมั่นตัวเองก็เชื่อมั่นนะคะ แต่ก็จะเป็นต้องมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจด้วยนะคะ การเป็น ประมาณนั้นนะคะ แต่ก็ไม่ได้สายมูแบบ เต็มนะ เป็นแบบไฮบริดค่ะ ไฮบริดแบบผสมระหว่างความเชื่อมั่นในตัวเองกับ การขอพรจากเทพเจ้านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครแบบ ไม่ใช่แนวนี้ก็ ผ่านไปป้ายหน้าได้เลยนะคะอันนี้การจะมาเล่าในประสบการณ์ของการนะ ก็คือ อ่ะเริ่มต้นได้ ตอนนี้เรามีภารกิจที่จะ ไปที่วัดแห่งหนึ่งนะคะ เป็นวัดนะไม่ใช่ศาลเจ้า วัดแห่งนี้นะคะ เป็นวัดที่ เมื่อก่อนก็ไม่คิดว่า มันศักดิ์สิทธิ์มันอะไรหรือเปล่า แต่ก่อนที่จะ เล่าเดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟังว่าเคยมี สามีภรรยาคู่หนึ่งเนี่ยค่ะ คือสามีเนี่ยป่วยหนักมากนะคะ ก็เลยภรรยานี่ก็เลยไปขอให้ มีชีวิตอยู่ให้หายป่วยอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อน แล้วก็ผ่านมาไปหลายปี สามีก็ยังป่วยทรมานมากเลยอะไรเงี้ย ก็ไม่หายนะคะ ผ่านไปหลายปีหลายปี ก็เริ่มแบบว่าไม่ไหวแล้วอะคือมันไม่หายก็เลยแบบอยากจะตายเลยมันสามีนะ แต่ทางภรรยาก็ไปขอทางที่วัดนี้ไว้นะแต่ว่า สามีก็ไม่หาย ผ่านไป นานนมก็ยิ่งแย่ลงแต่ก็ไม่ตายสักทีนะคะ ไม่เสียชีวิตสักทีนะคะ สามีก็เลยแบบ ทรมานมากอยากตายแบบอะไรภรรยาก็เลยแบบสงสารสามีมากนะคะ ก็เลยไปทำการถอนคำ การขอพรจะบอกว่าถอนสาบานแล้วก็ไม่ได้สาบานนะถอน ที่เราไปขอพรไว้ว่าให้สามีมีชีวิตอยู่ประมาณเนี้ยก็ไปถอนบอกว่าขอให้ไม่ต้องมีชีวิตอยู่ก็ได้อะไรประมาณเนี้ย พอไปที่วัดแห่งนี้ไป ถอนนะคะโอ้โหรถ
โอ้โห面白い。
เดี๋ยวให้ดู โอ้โหน่ารักอ่ะสีเหลือง
かわいいね。
<laughs> ไอพิมพ์มาตก มาต่อ สามีก็ตายค่ะ นั่นแหละการได้ฟังเรื่องนี้จากลุงเมื่อก่อนนะก็ไม่ได้ชื่อนั่นแหละก็เลยเหมือนท้าทายเนาะ ไม่ได้ท้าทายอ่ะคือเฮ้ยเราก็คิดว่าในมุมมองหนึ่งว่ามันศักดิ์สิทธิ์ดีอะไรประมาณเนี้ย โอ้โหหิมะยิ่งเยอะงานเพื่อน สวยดีอ่ะ รถเกล็ดหิมะ ก็มีก็มานะคะ คนแถวนี้ยิ่งหิมะเยอะกว่าแถวบ้านเราอีกนะเพื่อนเป็นกำแพงหิมะเลย ต่อ การก็คือแบบว่าไม่ได้ท้าทายนะแต่เห็นว่าเขาศักดิ์สิทธิ์ดีการก็เลยขอพรข้อหนึ่งนะ ขอพรข้อหนึ่งที่ไม่ได้เกี่ยวกับเราหรอกแต่ก็เกี่ยวกับครอบครัวของเรานี่แหละ แต่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องป่วยนะคะ ขอพรไป แล้วพอผ่านมาโอ้โหนี่น่าจะ5 ปี5 ปี6 7 ปี5 ปีอัพอะ เฮ้ยมันเริ่มมีแววส่อว่า จะเป็นคล้ายๆเคสของสามีภรรยาแต่อันนี้ไม่ได้เรื่องป่วยนะเพื่อน จะมีเอ้ยทำไมแบบ ขอไม่บอกแล้วกันว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะ มันไม่เป็นอย่างที่คือมันไม่เป็นอย่างที่เราขออยู่แล้วอะ ไม่เป็นไปตามเราขอแถม <laughs> มันจะกลายเป็นแบบว่า ไม่ตายเหมือนเคส ที่การเล่าให้ฟังอะคือไม่ดีขึ้นแต่ก็ไม่ตายก็กลับเป็นทรมานอะไรเงี้ย เคสนี้ก็คล้ายๆกันแต่ไม่ได้เรื่องป่วยนะเพื่อนคือ มันยังไม่ประสบผลสำเร็จแต่ว่าง่ายๆแต่มันจะค้างคาอยู่แบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย การก็เลยจะไป ถอนคำขอที่การขอที่วัดนี้นะก็คือการขอเรื่องนึงไว้แต่คือ ไม่ต้องแล้วก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเรื่องนี้ คือมันจบลงนะ อีกประมาณ2 ปี2 ปี3 ปีเนี่ยแหละก็อาจจะเดี๋ยวการจะเล่าให้ฟังว่าเรื่องอะไรนะแต่ตอนนี้ไม่สะดวกเล่า เพราะมันไม่ใช่เรื่องของเรานะคะเป็นเรื่องของครอบครัวก็นะโอ้โห ดูเพื่อนๆนี่ก็คือเดินทางไปแบบว่า แบบนี้เลยนะคะ นี่เดินทางเข้าไปในภูเขาอีกนะเพื่อนสุดยอดไหมล่ะ นี่นะคะ มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ คือเขาจะอยู่ไปในภูเขานู่นไปอีกนะคะวัดเนี้ย เป็นวัดแบบเล็กๆอ่ะ อันนี้ขับยากนะการไม่มีทางจะขับมาทางนี้หรอกไม่เอาอ่ะ ขับไปทำงานอย่างเดียวเลยไม่ไปหรอก ถ้าไม่จำเป็นนะไม่ออกจากบ้านนะ เราไม่ใช่ขับรถเก่งนะ ขับรถ ชำนาญพื้นที่นะไม่เอาอันเพื่อนเลยตอนนี้แบบมองไม่เห็นอะไรเลยจ้ะ ก็เรียก breathe out นะคะ สีขาวโพลนจ้ะ ถ้าไปตามภูเขาก็อาจจะหลงทางได้
近くまで来たな。
จะไปได้หรือเปล่านะคะเพื่อนถ้าไปไม่ได้ก็จะ เลื่อนไปอาทิตย์วันครั้งหลังนะ ดูมันแบบว่าเริ่มแบบ ไอ้นี่แล้วอะ เริ่มจะแบบหิมะเยอะแล้วค่ะเพื่อนไม่มีใครเลยเห็นไหมคือไม่มีใครเขาขับมาหรอก คือถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ SOS เรียก แบบรถดับเพลิงอย่างเดียวเลยอะ เรียกตำรวจเรียกรถดับเพลิง問題起きた時は誰が呼ぶ消防車
うん。
警察官
あの、
เนี่ย ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็เรียกประกันอย่างเดียวโทรเรียกประกันแล้วก็รอโอ้โหนานคงนานอะ ไกลขนาดนี้แล้วถ้าคุณไม่ได้รู้จักพื้นที่นะตายเลย การนี่คนหนึ่งเราไม่รู้จักว่าอยู่ที่ไหนนะ ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนคะไม่ทราบค่ะ เพื่อนวัดนี้นะคะนี่นะคะ
お、いけるわ。お水が出てる。
โอ้โหสวยว่ะ โอ้สวยงามนะคะ เนี่ย คือวัดที่เราพูดถึงนะคะ เดี๋ยวขอเก็บ กล้องก่อนนะคะ อีกที่น้อย เฮ้ยเหมือนตึกนี้ก็สร้างมาใหม่อ่ะ
このお家を通っていかないとね、
คือ
ここにピンポンしてお願いする。
เหมือนเขาสร้างบ้านตรงนี้ท่านเพื่อน ตอนนี้เราก็กลับมาแล้วเพื่อนเพราะว่า คือมัน ไปตรงเข้าไปตรงวัดไม่ได้เพื่อนเพราะมันเป็นหน้าหนาวและช่วงนี้หิมะตกหนักนะคะ นี่ค่ะวัดนี้แหละค่ะ ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อแล้วกันเดี๋ยวเรามาช่วงสปริงนะก็คือไม่ได้รีบร้อนอะไรค่ะแค่มาถอนนะคะ มันถอนคำขอนะคะคำขอพรนะคะ แบบนี้ก็มีด้วยนะคะเพื่อนอ่ะ
はい、これ字を見てください。うちゃん。赤い字で書いてあるよ。ね。
ลุงบอกว่ามันมีตัวหนังสือสีแดงไว้เขียนไว้คืออะไรไม่รู้
自分で考えると、例えばさっきの言ったあと3年生きてくださいとか、これは時間ってみたい。何日。これお地蔵様なんだよ。
だから、
อ๋อ
ああ、リミット
อ๋อ
が設定できるんだ。例えば、3年生きてとか、3年経ったら金持ちにしてとか。
อ๋อรู้แล้วค่ะเพื่อนคือเขาไม่ใช่เทพเจ้านะ เมื่อก่อนการไม่รู้ไงเขาไม่ใช่เทพเจ้าบอกเออถ้าเป็นเทพเจ้าก็จะไม่ได้อยู่ ในวัดใช่ไหม เทพเจ้าก็จะอยู่ที่ศาลเจ้านั้นเพื่อน ก็คือเป็นศาลเจ้า แต่อันนี้เป็นวัดจะไม่เกี่ยวกับเทพเจ้านะคะ ก็คือเขาเป็นโอจิโซซามะนะคะ ที่เขาอยู่ตาม จะเห็นรูปปั้นเพื่อนจะเห็นรูปปั้นที่เป็นผ้าพันคอสีแดงมั่งอะไรมั่งที่อยู่ตาม วัดแต่บางทีก็เป็นเด็กอะไรประมาณเนี้ย เออ นั่นแหละ ตั้งอยู่ตามวัดอ่ะ นั่นแหละเขาเป็นโอจิโซซามะที่คุณขอแล้วจะต้อง แบบกำหนดเวลานะคะ แล้วคือดังมากอ่ะ วัดนี้นะคะ เออเมื่อกี้เขาก็โอ้โหสร้างบ้านข้างๆเลยอ่ะ อันนั้นเป็นพระนะคะเออเขาดังมากในเรื่องแบบ การขอแล้วแบบกำหนดเวลา สมมุติว่าเราขอว่าขอให้เขามีชีวิตภายใน ดีขึ้นภายใน1 ปี2 ปี3 ปีอะไรประมาณเนี้ยคือกำหนดเวลา เออถึงไม่ดีขึ้นก็อาจจะเป็นกลายเป็นแบบที่การเล่าให้ฟังเออ คือประมาณนั้นน่ะ เออ นั่นแหละ เป็นวัดที่ แบบนั้นนะคะ มีชื่อเสียงด้านนั้นน่ะ
うち腹減った。
คือวัดที่ญี่ปุ่นเนี่ย เขาไม่ใช่แบบเป็น เขาจะเป็นครอบครัวถ่ายทอดเป็นครอบครัวเป็นตระกูลนะคะคือถ้าครอบครัวเป็นพระที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเป็นแบบตระกูลนะคะเขาจะถ่ายทอดกันเป็นตระกูลนะ ไม่ใช่แบบเป็นวัดแบบบ้านเรานะก็คือสมมติว่าครอบครัวบ้านเนี้ย เป็นพระนะก็คือมันจะมีแค่ครอบครัวเดียวนะคะเพื่อน ไม่ได้มีหลายคน แบบบ้านเรานะคะ เป็นตระกูลไม่ พระญี่ปุ่นถึงสามารถมีเมียได้กันเพื่อนเพื่อที่จะถ่ายทอด
おー、綺麗だね。
สืบทอดนะคะ ก็สืบทอดตระกูลพระนะคะเพื่อดูแลวัดต่อไปค่ะ ถ้าใครมีลูกสาวเนี่ยก็คือต้องไปแต่งงาน กับ ผู้ชายนะคะและผู้ชายคนนั้นก็จะต้องยอมเป็นพระเพื่อที่จะดูแล ตระกูลนี้นะคะ ที่ญี่ปุ่นก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็คือพระเขาจะเป็น รุ่นต่อรุ่นนะคะ นี่เป็นร้านราเมงนะเพื่อน กินราเมงแถวๆบ้านเลยเขารู้จักลุงด้วย เกียวแปลว่าเปิดทำการนะคะ